ครับชูวาบชูวาบ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ JP Motorbike นะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเหมือนเดิมนะครับทุกคน อุตส่าห์ประกาศไปว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องตั้งนานตั้งหลายวันละ ก็แค่มีความคิดว่าจะเปลี่ยนนะครับทุกคนแต่ว่ายังคิดไม่ออกโคตรเซ็ง ก็คือว่าจะเปลี่ยนชื่อให้มันไม่ต้องระบุว่าเราทำเกี่ยวอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งไงคือแบบ ไม่ได้อยากระบุว่า เราทำเกี่ยวรถอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ แต่ยังคิดไม่ออกไม่มีใครคอมเมนต์เลยอ่ะช่วยผมเลยอ่ะ ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคิดไปเรื่อยๆนะครับชื่อต้องตั้งให้ดีๆหน่อยนะคิดนานๆก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะ ก็วันนี้ก็บรรยากาศ <laughs> ถุย ลิ้นพันไม่ได้ถ่ายคลิปนานบรรยากาศตอนค่ำๆนะครับทุกคนก็จะเดินทางไปรับแฟนนะ มาพูดคุยทักทายกันหน่อยหลายวันละ เว้ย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  พวกเจ้าไปยังก็ขี่รถตีหัวนั่นนะ มาค่ำๆเลยครับวันนี้ ค่ำมืดค่ำมืด มาพูดคุยกันนะ ก็ ไม่เป็นไรหรอกก็อยากลองดูคลิปตัวเองด้วยอ่ะวันที่ไปฉะเชิงเทราอ่ะผมถ่ายคลิปเป็น60 เฟรมไง พอมาตัดต่อในมือถือ มันย่อลงเป็น30 เฟรมอ่ะภาพมันโคตรแตกเลยอ่ะ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาถ่าย30 เฟรม30 เฟรมแล้วก็ใช้มือถือตัดดูว่าภาพจะแตกไหม เพราะว่าบางที เราไปบีบไฟล์มันลงอ่ะ มันก็เลยทำให้แบบประสิทธิภาพ ความคมชัดของภาพมันอ่ะ ด้อยลงนะทุกคนนะโอ้โหระดับ GoPro 7ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะ เขาก็เทพอยู่นะ ไป รถก็จะเยอะๆเยอะๆแยะๆหน่อยนะฮะ เราก็จะไปเดินทางไป รับแฟนอยู่ แถวแถวสุขาหนึ่งนะทุกคนนะใครอยู่แถวนี้ละแวกนี้เจอทักทายได้ละ จะ300น้อยสีเหลืองอะ <laughs> ทักทายกันได้นะแต่บางทีผมขี่รถนี่อาจจะไม่ได้ทักทายผมหรอกเพราะผมไม่ค่อยได้จอด ผมแซดอย่างเดียว สายด่วนสายด่วน <coughs> ก็อย่างที่บอกนะทุกคนนะช่วยคิดชื่อช่องช่วยผมหน่อยนะครับผม ถ้าใครมีไอเดียชื่อแบบเท่ๆอะไรเงี้ย ไม่ได้ใส่หมวกใบนี้นานมากเพราะว่า ไม่ได้ถ่ายคลิปไง เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันเก่าก็ใส่ใบเก่าอยู่ ใส่ใบสีเหลือง เพราะว่าใจขี่ทำงานเฉยๆใบนี้เอาไว้ขี่ไกลๆ เป็นไงทุกคนบรรยากาศตอนค่ำๆรถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่หรอกมั้ง รู้สึกว่าหมวกใบนี้มันจะหนักกว่าบิโบล่านะทุกคนนะ ใส่บิโบล่าแบบมันเบากว่าวัสดุอะไรก็ดีกว่านะดูไปดูมา ถ้าใครจะซื้อหมวกนะในราคา 2,000 กว่าบาทเนี่ย หรือ 3,000 เนี่ยต้นๆเนี่ย ซื้อบิโบล่านะโคตรคุ้มเลย แบบแข็งอ่ะ ไอ้ยาตะเกียงตะเกียง สับเกียร์ไม่เข้า <coughs> เส้นรามอ่ะรถน่าจะเยอะ แต่ไม่ต้องไหร่แล้วแป๊บเดียวก็ถึง ครับผมก็ใครเข้ามารับชมนะก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ทางแฟนเพจเราด้วยนะจ๊ะสตรีมเกมเกือบทุกวันนะครับ ที่ทาง Facebook นะแต่ Facebook ก็น่าจะเปลี่ยนอยู่แต่ คิดไม่ออก ก็ตอนนี้ก็จะเป็นชื่อเพจก็ JP Gamer นะครับทุกคนเข้าไปกดถูกใจให้ด้วยนะแล้วก็รับชม stream ได้ส่งดาวได้นะ เกมหลักๆที่เล่นบ่อยๆตอนนี้ก็น่าจะเป็น GTA Roleplay นะจ๊ะ ร้อน คนร้อนแหละสอแจ้งอะ ชูแวบชูแวบชูแวบ วันนี้ก็พูดคุยกันนะ ผมก็คิดถึงทุกคนนี่แหละไม่ได้คุยไม่อะไรนะรู้สึกว่าเงียบเหงามากช่องเราไม่ได้ลงคลิปอะไรเนี่ยนะทุกคนนะ ก็เซ็ง ไม่รู้จะลงอะไรแล้วผมต่อไปแล้วผมถ่ายลงทุกวันเลยเนี่ยผมไปไหนผมถ่ายลงเลยโอเคไหมทุกคนว่า น้องๆว่ายังไงนะคอมเมนต์ได้นะ ไปไหนกูถ่ายหมดอ่ะอย่างเงี้ย <laughs> โอเคจะถึงแล้ว ก็ฝาก JP Motorbike ไว้ด้วยนะทุกคน ตอนนี้ยังคิดชื่อช่องไม่ออกก็ใช้ชื่อเดิมไปก่อนนะมันก็เป็นชื่อแรกของเรา ก็ไม่ได้ว่ามันไม่ดีอะไรหรอกแค่ว่าอยาก จะให้มันเป็นชื่อ ที่แบบ ไม่ได้เจาะจงแต่เรื่องรถอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับความต้องการของผมนะมีแค่นี้ หรือว่าจะเอา JP เหมือนเดิม JP เฉยๆเนี่ย <laughs> ได้ไหมทุกคน มันอาจจะไม่ใช่ชื่อใหม่แค่ตัดคำว่าโมโตไบค์ออก ก็ประมาณนี้แหละทุกคนพูดคุยกันเล่นๆกันนะทักทายกัน ไม่ได้ลงคลิปนาน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะสำหรับน้องๆที่เข้ามาชมและเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะ ฝากด้วยนะครับผมฝากแชร์กันหน่อยเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจุ๊บๆ